เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆชาวภาษาศาสตร์ที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางสาวสลิตา คุณคุณ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาศาสตร์ จะพาทุกคนไปรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานวิจัยที่มีชื่อว่าการศึกษาการเปรียบเทียบคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย และคำเรียกญาติในภาษาจีนกลางค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่บทคัดย่อเลยค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เป็นผลของการศึกษาคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่มีบรรพบุรุษเนี่ยเป็นชาวจีนที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีนกันเลยทีเดียว โดยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็คือเพื่อศึกษาความคล้ายคลึงและความแตกต่างของการใช้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในหมู่บ้านดอยวาวี และในภาษาจีนกลางค่ะ พร้อมทั้งนะคะเราจะวิเคราะห์หาปัจจัยหรือว่าสาเหตุที่ทำให้คำเรียกญาติของทั้งสองแหล่งนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงและก็ความแตกต่างกันค่ะ โดยจะใช้วิธีการให้ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะคะทำแบบสอบถาม และวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้โดยใช้วิธีการทางภาษาศาสตร์ นั่นก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบค่ะ และอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการวิเคราะห์อัตลักษณ์ค่ะ โดยผลจากการศึกษานะคะพบว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีคำเรียกญาติที่เหมือนแล้วก็แตกต่างกันนะคะ โดยปัจจัยที่ทำให้มีการใช้คำที่เหมือนกันเนี่ยมาจากการที่บรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะนำคำศัพท์ที่เป็นภาษาจีนกลางนะคะ ที่เป็นภาษาราชการที่ใช้สื่อสารกันทั่วไปในประเทศจีนนะคะ มาใช้ในชุมชนหรือว่ามณฑลของตนเอง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการส่งต่อคำศัพท์ที่ใช้เนี่ยไปยังผู้ใช้ภาษารุ่นต่อๆไปนะคะ ส่วนในกรณีที่คำศัพท์ที่ใช้เรียกญาติต่างกันนะคะ สาเหตุมาจากชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวีนั้นนะคะ มีคำศัพท์ที่ใช้เรียกญาติบางคำที่เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้กันในกลุ่มชนอยู่แล้วนะคะ จึงทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหยิบยืมคำศัพท์ที่เป็นภาษาจีนกลางมาใช้นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการมีคำศัพท์ที่แตกต่างกันในบางคำค่ะ ถึงตอนนี้นะคะหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมผู้วิจัยถึงเลือกหยิบหัวข้อนี้มาทำวิจัยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพนะคะ ที่มีผู้คนมากมายหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งชาวไทยที่มีเชื้อสายต่างๆ โดยผู้วิจัยเห็นว่าคนไทยที่มีเชื้อสายจีนนะคะ เป็นเชื้อสายที่มีจำนวนมากอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนของประเทศเหนือใต้ออกตก เราก็จะพบคนไทยที่มีเชื้อสายจีนอยู่ทั่วไปเลยนะคะ ถ้าถามว่าคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะประมาณไหนนะคะ ก็จะบอกเป็นตัวเลขประมาณ 8 ล้านคน หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 11-14% เลยนะคะ และคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ถือเป็นกลุ่มชนที่มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรม อาหารการกิน ประเพณี และการใช้ภาษาค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ มีคุณวราพรติระได้สนใจและทำวิจัยเรื่องหนึ่งขึ้นมา เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมในการใช้ภาษาของคนไทยที่มีเชื้อสายมุสลิมนะคะ โดยวิธีการศึกษาก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะได้ศึกษาโดยใช้วิธีการวิเคราะห์องค์ประกอบ และใช้วิธีทางอรรถศาสตร์ชาติพันธุ์ในการหาคำตอบค่ะ ซึ่งผู้วิจัยเนี่ยก็มีความคิดเห็นว่า การศึกษาคำเรียกญาติโดยใช้วิธีการดังกล่าวเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ประกอบกับชุมชนที่คุณยายของผู้วิจัยอาศัยอยู่ เป็นชุมชนที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่นะคะ และผู้วิจัยนะคะก็มักจะได้ยินคำที่คนในพื้นที่นั้นน่ะใช้เรียกญาติของตนเองอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งต้องออกตัวก่อนเลยนะคะว่าแม้ผู้วิจัยเนี่ยจะมีเชื้อสายจีนนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้คำศัพท์ภาษาจีนเลยนะคะ เพิ่งมารู้ก็เมื่อตอนที่ไปโรงเรียนวิชา CH171 ค่ะ แล้วก็พบว่าคำเรียกญาติของคนไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี แล้วก็คำเรียกญาติภาษาจีนที่เราใช้เรียนในหนังสือเนี่ยมันมีคำที่ทั้งเหมือนกัน แล้วก็แตกต่างกัน จึงทำให้ผู้วิจัยนะคะ เกิดความสงสัยว่าเหตุใดคำเรียกญาติของทั้งสองแหล่งนั้น จึงมีความคล้ายคลึงและแตกต่างกันทำไมไม่เหมือนกันทั้งหมดเลย หรือว่าก็ต่างกันทั้งหมดเลย ดังนั้นผู้วิจัยจึงเลือกที่จะศึกษาหัวข้อดังกล่าวเพื่อไขข้อสงสัยและเป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ โดยผู้วิจัยนะคะได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ 3 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เพื่อศึกษาคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงรายค่ะ 2. เพื่อศึกษาความคล้ายคลึงและความแตกต่างของการใช้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย และภาษาจีนกลางค่ะ 3. เพื่อวิเคราะห์หาปัจจัยสาเหตุที่ทำให้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกับภาษาจีนกลางค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการตอบคำถามแล้วนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเดาดูค่ะว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงรายเนี่ยมีเชื้อสายจีนประเภทใดคะ แอบใบ้ให้นิดนึงก็ได้ค่ะว่า บรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยอพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีนค่ะ เพื่อนๆลองค้นหากันดูนะคะว่ามีมณฑลหรือว่ารัฐอะไรบ้าง แล้วก็มาตอบใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ผู้วิจัยก็หวังว่านี่จะเป็นการส่งเสริมให้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับคำเรียกญาตินะคะ ให้มันมีสโคปที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเป็นแนวทางในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยต่อไปค่ะ และผู้วิจัยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอะไรคือปัจจัย แล้วก็สาเหตุที่ทำให้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกับภาษาจีนกลางค่ะ สำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ เริ่มจากการคัดเลือกประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ ซึ่งสำหรับการคัดเลือกประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ผู้วิจัยได้กำหนดให้ชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวีจังหวัดเชียงรายเป็นประชากรค่ะ และกำหนดกลุ่มตัวอย่างเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวีจังหวัดเชียงรายจำนวน 20 คน ซึ่งผู้วิจัยนะคะไม่ได้กำหนดช่วงอายุของกลุ่มตัวอย่าง สาเหตุที่ผู้วิจัยไม่กำหนดช่วงอายุของกลุ่มตัวอย่าง ก็เพราะว่าผู้วิจัยเล็งเห็นว่าคำเรียกญาติทั้งที่เป็นพื้นฐานแล้วก็ไม่เป็นพื้นฐานเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกช่วงอายุรู้จักแล้วก็เคยชินกับการใช้คำเหล่านั้นมาก่อนแล้ว ผู้วิจัยจึงคิดว่าช่วงอายุของกลุ่มตัวอย่างไม่ใช่ปัญหาต่อการทำแบบทดสอบ แล้วก็การเก็บข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ ขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลและเครื่องมือที่ใช้ ผู้วิจัยได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้สื่อทางสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram เป็นช่องทางในการสอบถามข้อมูลค่ะ ซึ่งการเก็บข้อมูลครั้งนี้นะคะ กระทำโดยการใช้แบบสอบถาม Google Form นะคะ ที่มีคำถามแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วน ทั้งหมด 22 คำถาม ส่งไปให้กลุ่มตัวอย่างทำแบบสอบถามผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ยกตัวอย่างคำถามที่อยู่ในแบบสอบถาม เช่น ท่านทราบหรือไม่ว่าครอบครัวของท่านมีเชื้อสายจีนประเภทใด ท่านเรียกแทนตนเองว่าอย่างไร ท่านเรียกแทนคุณปู่ว่าอย่างไร ท่านเรียกแทนคุณอาที่เป็นผู้ชายว่าอย่างไร ซึ่งเมื่อได้คำตอบแล้ว ผู้วิจัยจะนำข้อมูลดังกล่าวมาเปรียบเทียบกับคำเรียกญาติในภาษาจีนกลาง เพื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่าง และหาเหตุผลหรือว่าปัจจัยที่ทำให้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวีจังหวัดเชียงราย และภาษาจีนกลางนั้นมีความเหมือนและแตกต่างกัน จากนั้นจึงทำการสรุปผลข้อมูลที่ได้ โดยการวิเคราะห์องค์ประกอบต่อไปค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยใช้การวิเคราะห์องค์ประกอบตามขั้นตอนของอมราประสิทธิ์รัฐศิลป์ โดยทฤษฎีดังกล่าวเป็นทฤษฎีที่นำมาใช้วิเคราะห์เรื่องต่างๆได้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาคำเรียกญาติที่มีผู้ทำมาแล้วได้รับผลการวิเคราะห์ที่ดี โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ศึกษาคำที่ใช้เรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี และในภาษาจีนกลางที่ได้จากการหาข้อมูล หลังจากศึกษาข้อมูลแล้ว ผู้วิจัยได้นำข้อมูลทั้งสองชุดมาเปรียบเทียบเพื่อหาความคล้ายและความแตกต่างของคำศัพท์ค่ะ จากนั้นนำเสนอให้เห็นความคล้ายและความแตกต่างของคำศัพท์จากข้อมูลทั้งสองชุดดังตาราง หลังจากนั้นนำข้อมูลที่ได้มากำหนดมิติแห่งความแตกต่าง โดยจำแนกเป็นเพศ ฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ และอายุค่ะ เมื่อได้มิติของความต่างแล้ว จึงระบุอัตลักษณ์แต่ละมิติลงไปค่ะ เช่น คำว่า อาผอ สามารถใส่อัตลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ บวกรุ่นหนึ่ง บวกฝ่ายแม่ ลบเพศชาย หลังจากนั้นเราก็หาค่ะว่าอะไรที่เป็นสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่ทำให้คำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกับภาษาจีนกลาง หลังจากนั้นจึงวิเคราะห์หาข้อเท็จจริง สรุปผลการศึกษาเพื่ออภิปรายผลการศึกษาต่อไปค่ะ ผลการศึกษาจากการศึกษาคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย และภาษาจีนกลาง สามารถแบ่งผลของการศึกษาออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ส่วนที่ 2 คำที่ใช้เรียกคนในครอบครัว ส่วนที่ 3 คำที่ใช้เรียกญาติฝ่ายพ่อ และส่วนที่ 4 คำที่ใช้เรียกญาติฝ่ายแม่ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยคำถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ทำแบบสอบถาม 3 คำถาม ได้แก่ 1. ขณะนี้ท่านอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงรายใช่หรือไม่ 2. ท่านมีเชื้อสายจีนใช่หรือไม่ และ 3. ท่านทราบหรือไม่ว่าครอบครัวของท่านมีเชื้อสายจีนประเภทใด ส่วนที่ 2 คำที่ใช้เรียกคนในครอบครัว ประกอบไปด้วยคำที่ใช้เรียกคนในครอบครัวทั้งหมด 7 คำ ยกตัวอย่างเช่น คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าพ่อ คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าพี่ชาย คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าน้องสาว ส่วนที่ 3 คำที่ใช้เรียกญาติฝ่ายพ่อ ในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยคำเรียกญาติฝ่ายพ่อทั้งหมด 6 คำ ยกตัวอย่างเช่น คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าคุณปู่ คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าลุง คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าอา ส่วนที่ 4 คำที่ใช้เรียกญาติฝ่ายแม่ ส่วนนี้จะประกอบไปด้วยคำเรียกญาติฝ่ายแม่ทั้งหมด 6 คำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าคุณยาย คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าป้า คำที่ใช้เรียกแทนคำว่าน้า อภิปรายผล ผลของการศึกษาในครั้งนี้ พบว่าคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย และคำเรียกญาติในภาษาจีนกลางนั้น มีทั้งคำที่เหมือนและคำที่ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างคำที่ใช้เรียกญาติที่เหมือนกัน เช่นคำว่าไหนนาย ที่มีความหมายว่าคุณย่า หรือคำว่ากูกูในภาษาจีนกลาง จะใช้คำนี้เรียกป้าที่เป็นญาติทางฝ่ายพ่อเท่านั้น ส่วนฝ่ายแม่จะเรียกคำว่าป้า โดยใช้คำว่าอาหยี แต่ชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย ใช้คำว่าอาหยีแทนคำว่าป้า ทั้งที่เป็นญาติทางฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ ทั้งนี้ผู้วิจัยยังพบว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ คือชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ มักใช้คำเรียกญาติที่เหมือนกับคนไทย คือ เรียก ลุง ป้า น้า อา เช่นเดียวกับคนไทย ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงคำที่ใช้เรียกญาติตามอิทธิพลของภาษามากยิ่งขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานการศึกษาการเปรียบเทียบคำเรียกญาติของชาวไทยเชื้อสายจีนในหมู่บ้านดอยวาวี จังหวัดเชียงราย และคำเรียกญาติในภาษาจีนกลาง หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจ และได้ความรู้จากการดูคลิปนี้นะคะ